เอาละครับคุณผู้ชมครับผมช่วงธุรกิจน่าลงทุนกับรายการ SME สร้างอาชีพในสัปดาห์นี้นะครับที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆครับผมมีตัวอย่างการลดน้ำหนักที่ดีนะครับลดอย่างใดให้ได้ผลนะครับผมมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านกันสำหรับวันนี้คิงก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมอยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์davina คุณโอวิทยาครูวิวัฒนานนท์นะครับสวัสดีครับคุณโอ
สวัสดีครับครับ
แหมคุณโอวันนี้ถึงขั้นกับเอาอาหารที่เป็นพวกฟาสต์ฟู้ดหรือว่าเป็นเค้กนะครับที่กินแล้วอ้วนเนี่ยมาโชว์ในรายการกันเลยเป็นยังไงครับมีเคล็ดลับดีๆยังไงแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับผมปกติผมเป็นคนที่ทานอาหารเยอะมากอยู่แล้ว
ครับผม
นะไม่ว่าจะเป็นของมันของทอด
ครับ
พิซซ่าหรือแม้กระทั่งเค้กจนมีปัญหาเกิดขึ้นกับผม
ครับ
น้ำหนักผมขึ้นเร็วมากผมต้องทำอะไรกับชีวิตบ้างละเพราะว่า งานก็เยอะ
ครับ
เวลาออกกำลังกายก็ไม่มีใช่ครับจนผมพบตัวช่วยใหม่ที่ผมลองทานแล้วแล้วต้องบอกต่อกับคนที่ผมรู้จักทุกคน
เวลาดูไม่มีเลยครับผม อ่า ครับผม
นี่ครับdavina ปัญหาในการทานผมก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นไขมัน
ครับผม ครับผม
แป้งน้ำตาลของทอดบุฟเฟ่ผมทานไม่ยั้งแล้วครับ
ก็ทานได้ชิลเลยครับผมdavina
ครับ
กล่องนี้ใช่ไหมครับที่ช่วยคุณโอแล้วที่บอกผมได้ไหมครับว่าเขาทำงานยังไงครับไอ้เจ้าตัวdavina ตัวนี้
ครับก็คือก่อนทานอาหารมื้อหลักทานdavina ก่อน 15-30 นาทีนะครับ
ครับผม
โดยการทำงานของdavinaคือจะดักจับไขมันบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาล
ครับผม ครับผม
ครับผม
ก็คือเรากินได้ปกติเลยแต่ว่าไอ้เจ้าdavina จะไปช่วยบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลให้เราใช่ไหมครับ
ครับทานได้ทุกมื้อเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวขอบอกก่อนเลยนะครับว่า davina เนี่ยได้อย. 100% สามารถเช็คได้ที่เว็บออนไลน์ของอย.ได้เลยครับ
ครับผม ใช่ครับครับผมแล้วก็ลองเช็คดูเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมีอย.ด้วยเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทานเลยไหมครับ
เห็นผลครั้งแรกที่ทานผมไม่ได้โม้เลยนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นdavina ผมได้ทดลองทานแล้ว2 เดือนผมลดไป6กิโล
ครับ 6 กิโลครับแล้วมีผลข้างเคียงอะไรไหมครับ
ใช่ครับ ไม่มีเลยครับผมนอนหลับปกติใจไม่สั่นไม่หิวน้ำ
อืม ครับก็คือไม่มีผลข้างเคียงเกิดขึ้นกับตัวเราเลยแล้วทีนี้เนี่ยไอ้จริงๆแล้วเนี่ยdavina
ครับผม ใช่
เนี่ยทำงานยังไงคุณโอถึงได้มีความมั่นใจขนาดนี้ครับ
โดยหลักๆเลยนะครับจะมีส่วนประกอบที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วส้มแขกนะครับที่ช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะครับถั่วขาวแล้วก็มีสารแอลคาร์นิทีนที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วมีสารประโยชน์อีกมากมายนะครับที่เป็นประโยชน์
ครับผม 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 อีกมากมายเลยใช่ก็คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่นำมาบรรจุไว้ในแคปซูลใช่ไหมครับของ davina
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ครับ
ครับแล้วทีนี้คุณผู้ชมทางบ้านสนใจที่จะสั่งซื้อหรืออยากที่จะเป็นตัวแทนเนี่ยเขาจะติดต่อเราได้ยังไงบ้างครับ
ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อนะครับโทรตามเบอร์ข้างล่างที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับ
ครับผม
หรือใครสนใจอยากเป็นตัวแทน สามารถเข้าไปครับ www.davinathailand.com ครับ
ครับผมก็เรียกได้ง่ายว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานนะครับ มีทั้งการสั่งซื้อรับประทานแล้วก็ลองรับประทานแล้วก็มีทั้งการที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย
ใช่ครับ
นะครับในแต่ละช่วงก็มีโปรโมชั่นดีๆที่จะมอบให้เสมอก็ลองโทรเข้ามาปรึกษากันดูเอาละครับคุณผู้ชมครับผมสำหรับรายการ SME สร้างอาชีพกับช่วงนี้ธุรกิจน่าลงทุนนะครับเราก็ได้พบกับผลิตภัณฑ์ดีๆเคล็ดลับดีๆในการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีนะครับแล้วก็ในวันนี้รายการของเราก็ต้องขอขอบคุณคุณโอวิทยามากที่มาร่วมพูดคุยกับรายการของเราในวันนี้กลับมาพบกับรายการได้ใหม่ ทุกวันพุธเวลาเดียวกันนี้นะครับผมทางช่อง IPM Bangkok Channel สำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ